ไอเดียทำเงิน episode หนึ่ง กลยุทธ์เสี่ยงโชคแบบวัดใจ ลงทุนร้อยรวยล้าน เพ้อฝันหรือเป็นไปได้ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างผลงานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด กลยุทธ์เสี่ยงโชคแบบวัดใจ พลิกเงิน หนึ่งร้อย บาทสู่เศรษฐีเงินล้าน ชั่วข้ามคืนฉบับละเอียด สำหรับผู้ที่ใจกล้าและพร้อมวัดดวงกับโชคชะตา กลยุทธ์เสี่ยงโชคแบบวัดใจคือหนทางที่อาจพลิกผันชีวิตคุณจากเงิน หนึ่งร้อย บาท ให้กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านในชั่วข้ามคืนได้จริง แม้จะเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ยังคงเปิดกว้างสำหรับผู้ที่กล้าเสี่ยง หัวใจสำคัญของกลยุทธ์นี้คือการใช้เงิน หนึ่งร้อย บาทที่มีอยู่ ลงทุนในช่องทางเสี่ยงโชคที่มีศักยภาพ ในการสร้างผลตอบแทนแบบทวีคูณในระยะเวลาอันรวดเร็ว โดยช่องทางที่เข้าข่ายและเป็นที่นิยมในประเทศไทย คือสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิทัลนั่นเอง ทำไมต้องเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากดิจิทัล หนึ่ง เข้าถึงง่าย สลากมีจำหน่ายทั่วไปหาซื้อได้ง่ายด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท หรืออาจน้อยกว่านั้นหากซื้อสลากดิจิทัล สอง เงินลงทุนต่ำ เมื่อเทียบกับช่องทางการลงทุนอื่นๆ เงิน หนึ่งร้อย บาท ถือเป็นเงินลงทุนที่ต่ำมาก ทำให้กลยุทธ์นี้เหมาะกับผู้ที่มีงบประมาณจำกัด สาม ผลตอบแทนมหาศาล รางวัลที่หนึ่งของสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมูลค่าหลายล้านบาท ซึ่งเพียงพอต่อการพลิกชีวิตให้ร่ำรวยได้ในทันที สี่ ความหวังที่เป็นสากล การเสี่ยงโชคกับสลากเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมทั่วโลก และเป็นความหวังของคนจำนวนมากที่ต้องการเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงิน สถิติและความน่าจะเป็น มองโลกตามความเป็นจริง สิ่งสำคัญที่ต้องตระหนักคือโอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นต่ำมาก สถิติอย่างเป็นทางการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแสดงให้เห็นว่า หนึ่ง จำนวนสลากทั้งหมดในแต่ละงวดมีสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์ออกมา หนึ่ง ล้านฉบับชุดละ สอง ฉบับ สอง รางวัลที่หนึ่งมีเพียงหนึ่งรางวัลต่อ หนึ่ง ล้านฉบับ สาม ความน่าจะเป็นโอกาสในการถูกรางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่ง ในล้าน ตัวเลขนี้บอกอะไร มันบ่งชี้ว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นยากอย่างยิ่งเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น โอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งน้อยกว่าโอกาสถูกฟ้าผ่า สถิติจาก National Geographic ระบุว่า โอกาสที่คนเราจะถูกฟ้าผ่าในชั่วชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งใน หนึ่งหมื่นห้า พันสามร้อย ซึ่งยังสูงกว่าโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งหลายเท่า แต่สถิติไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ แม้สถิติจะดูน่าท้อแท้แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่า สถิติเป็นเพียงค่าเฉลี่ยในภาพรวมในความเป็นจริง ทุกงวดมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง แม้โอกาสจะน้อยแต่ทุกงวดก็มีผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง คุณอาจเป็นหนึ่งในผู้โชคดี สถิติไม่ได้จำกัดว่าใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป โอกาสหนึ่งในล้านนั้นเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่ซื้อสลาก วัดใจอย่างมีสติ กลยุทธ์เสี่ยงโชคแบบวัดใจไม่ใช่การลงทุนที่เน้นความแน่นอน แต่เป็นการซื้อโอกาสด้วยเงินหนึ่งร้อยบาท ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องบริหารความเสี่ยงอย่างมีสติ หนึ่ง จำกัดงบประมาณ ใช้เงินเพียงหนึ่งร้อยบาท หรือจำนวนเงินที่คุณสามารถเสียได้โดยไม่เดือดร้อน สอง อย่าคาดหวังสูงเกินไป มองว่าการถูกรางวัลเป็นโบนัสไม่ใช่สิ่งที่ต้องพึ่งพา สาม สนุกกับความตื่นเต้น การลุ้นผลสลากเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสนุกไปกับกระบวนการนี้ สรุป ความฝันที่เป็นไปได้แม้จะยากเย็น กลยุทธ์เสี่ยงโชคแบบวัดใจด้วยเงินหนึ่งร้อยบาท ผ่านการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากดิจิทัล เป็นหนทางที่เพ้อฝันแต่ก็เป็นไปได้ในการรวยข้ามคืน สถิติอาจบอกว่าโอกาสน้อยนิดแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นความเป็นไปได้ที่คุณจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป สิ่งที่คุณต้องมี หนึ่ง เงินหนึ่งร้อยบาท หรือมากกว่านั้นเล็กน้อยหากต้องการเพิ่มโอกาสแต่ไม่ควรเกินงบที่กำหนด สอง ใจที่กล้าเสี่ยง พร้อมรับความไม่แน่นอนและผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามหวัง สาม ความหวัง เชื่อมั่นในโชคชะตาและโอกาสที่อาจพลิกผันชีวิตคุณ คำเตือน กลยุทธ์นี้มีความเสี่ยงสูงมาก ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความมั่นคงทางการเงิน หรือผู้ที่คาดหวังผลตอบแทนที่แน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณและเล่นอย่างมีสติ ท้ายที่สุด การเสี่ยงโชคเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต การทำงานหนัก การพัฒนาตนเอง และการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ยังคงเป็นหลักฐานสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน แต่สำหรับผู้ที่ต้องการทางลัดและพร้อมวัดใจ กลยุทธ์นี้อาจเป็นประตูสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอเดียทำเงิน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ